สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะ กิ๊กนะคะเป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้นะคะ ทำช่องประกันช่องนี้มาเพื่อสรุปสาระความรู้ดีๆเกี่ยวข้องกับการทำประกันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา ที่ผ่านมาชมคลิปของกิ๊กแล้ว แล้วก็เกิดสนใจอยากจะทำประกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อมูลในสรุปแบบประกันต่างๆ ที่กิ๊กทำไว้ จะช่วยเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของ ผู้ชมหลายๆท่านนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กิ๊กฝากกดติดตามช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไว้เวลากิ๊กมีคลิปใหม่แล้วก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาชมอย่างทันท่วงทีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กิ๊กจะมีคลิปใหม่ในแบบประกันแบบใหม่ออกมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กิ๊กเชื่อเลยค่ะว่าหลากหลายแบบประกันนะคะจะเหมาะกับแต่ละบุคคล เพียงแค่คุณดูหลายๆคลิปนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าแบบประกันแบบไหนที่ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของตัวคุณเองมากที่สุดนะคะสำหรับในวันนี้นะคะกิ๊กจะแนะนำแบบประกันแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จะปิดการขายแบบเดิมและเปิดแบบใหม่ในวันรุ่งขึ้นโดยทันทีอ่า แต่ เอฟ ซี ของประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ต้องกลัวพลาดนะคะเพราะกิ๊กจะนำมาสรุปนะคะให้ทุกคนทราบก่อนล่วงหน้าเลยกิ๊กขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ก่อนดีกว่าค่ะ กิ๊กเป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ผู้ชมท่านใดนะคะ ยังไม่มีตัวแทนดูแลและชมคลิปของกิ๊กแล้ว แล้วก็อยากให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแล หรือว่าขอข้อมูลไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจ ให้กิ๊กเป็นตัวแทน ดูแลกรมธรรม์ของคุณหรือครอบครัวคุณก็สามารถ add ไลน์ด้านข้างได้เลยนะคะ add ไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์ค่ะ พร้อมเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนค่ะ และหากมีคำถามในคลิปใดๆก็ตาม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าถามมาในไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามเลยนะคะ ยินดีค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับแบบประกันที่กิ๊กมาเสนอในวันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นแบบประกันที่ยอดฮิตแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ หลายๆท่านนะคะ เกิดปัญหาสุขภาพแต่ยังต้องลดหย่อนภาษีนะคะ อาจจะทำประกันชีวิตแผนอื่นๆไม่ได้ แต่แผนนี้ คุณสามารถทำได้ เพราะว่าใครๆก็ทำได้ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เราขยายช่วงอายุให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้กิ๊กสรุปคลิปอะไร วันนี้นะคะ คลิปที่กิ๊กสรุปในวันนี้คือ สิบทับหนึ่ง อ่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากิ๊กเคยทำคลิป สิบทับหนึ่ง แล้วนี่นาเดี๋ยวกิ๊กทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ คลิปตัวเดิมที่ปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้กิ๊กบันทึกเทปวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็ยังขายแบบเดิมอยู่แบบเดิมจะขายจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม หกห้า นี้ และก็จะปิดการขายภายในวันที่ เก้า แล้วเราจะเปิดแผนใหม่ทันที เปิดขายวันแรกในวันที่ สิบ พฤษภาแผนเดิมนะคะ กิ๊กขึ้นให้ดูค่ะ แผนเดิมคือโครงการเมืองไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus นะคะ ชื่อ โครงการเมืองไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus นะคะ ซึ่งจะปิดการขายภายในวันที่ เก้า พฤษภาหากท่านใดชอบฟีเจอร์ของแบบเดิมก็ซื้อภายในวันที่ เก้า พฤษภานี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะเปรียบเทียบให้แล้วก็ทิ้งลิงก์แบบประกันแบบนี้ที่กิ๊กเคยสรุปไว้นะคะ เผื่อสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปชมคลิปได้นะคะ และแผนใหม่ที่จะมาแทนนะคะ ชื่อแผนว่าเมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global นะคะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนว่าชื่อไม่เหมือนกัน แต่ฟีเจอร์ค่อนข้างเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนไปมากมายอะไรนะคะ เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะชำระเบี้ยประกันปีเดียวคุ้มครอง สิบ ปีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอะไรที่เหมือนเดิมและอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ ระยะเวลาเอาประกัน สิบ ปีเท่าเดิมนะคะ ระยะเวลาชำระเบี้ย หนึ่ง ปีเหมือนเดิมนะคะของทั้งสองแบบทุนประกันเริ่มต้นสามารถทำได้ตั้งแต่ทุนประกัน สามหมื่น บาทเหมือนเดิมของทั้งสองแบบนะคะ ขึ้นเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะแบบเดิมทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี แต่แผนใหม่นี้ค่ะ เมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global เนี่ยเราขยายให้มากขึ้นค่ะ ทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันจนถึงอายุ แปดสิบ ปี และเหมือนกันคือไม่ต้องตรวจสุขภาพและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะเรามาดูเงินคืนระหว่างปี ถ้าเป็นแผนเดิมที่เป็นเมืองไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus นะคะ เราจะมีเงินคืนนะคะทุกๆสองปีก็คือปีที่สอง สี่ หก แปด นะคะ ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอง สี่ หก แปด ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีก็ แปดเปอร์เซ็นต์ และในปีที่สิบรับ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกเงินปันผลถ้ามี แต่แบบปัจจุบันที่กำลังจะเปิดการขายแล้วนะคะ ก็คือเมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนจากจ่ายทุกๆสองปี เป็นจ่ายทุกๆปี ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่เก้า คุณได้รับเงินคืนปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ก็เก้าปีนะคะ ปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้า ปี และในปีที่สิบก็รับคืน หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะและบวกเงินปันผลถ้ามี เดี๋ยวกิ๊กอธิบายเงินปันผลเพิ่มเติม ส่วนความคุ้มครองชีวิต เดิมความคุ้มครองชีวิตนะคะ แผนเดิมนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันหรือจำนวนเงินเอาประกัน แต่แผนใหม่นี้นะคะ จะเป็นความคุ้มครองชีวิตตลอด สิบ ปี จะเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันหรือจำนวนเงินเอาประกันนั่นเองค่ะส่วนที่บอกว่าเงินปันผลในปีสุดท้ายถ้ามีจ่ายยังไง เงินปันผลมาจากไหน เงินปันผลมาจากการลงทุนใน Index ค่ะ ของเราใช้ Citi Global Multi Asset Index ใช้ตัวเดิมนะคะ ใช้ตัวเดิมแล้วก็มี Citi เป็นผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะมีคลิปต่อเนื่องจากคลิปนี้นะคะ อธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมแผนนี้ทางเมืองไทยประกันชีวิตเราถึงให้ Citi บริหารและถึงเลือก Index ตัว Citi Global Multi Asset Index มาบริหารแผนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวชมคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้กิ๊กอธิบายฟีเจอร์กว้างๆ แล้วก็เปรียบเทียบกับแผนเดิมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ย้ำกันค่ะว่าแผนนี้ชำระด้วยบัตรเครดิตไม่ได้นะคะ เพราะว่าชำระเบี้ยประกันได้ ปีเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่รับบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มสุขภาพใดๆไปได้นะคะ และแผนนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ กิ๊กจึงแนะนำแผนนี้เป็นอีกแผนหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่อายุเยอะแล้วนะคะ เช่นประมาณ เจ็ดสิบ อัพขึ้นไป แต่ยังต้องลดหย่อนภาษียังมีรายได้อยู่ก็เลยมองหา ไม่ว่าจะเป็นประกันส่วนแรกสามัญ หนึ่งแสน บาท หรือว่าส่วนบำนาญ สองแสน บาท หรือว่าสูงสุด สามแสน บาทนะคะ หลายๆท่านก็ทักมาปรึกษากิ๊กได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะมีแบบประกันแนะนำสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วที่ยังมีรายได้นะคะ และต้องลดหย่อนภาษีนะคะ แผนนี้เมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global ตัวนี้เป็นอีกแผนหนึ่งนะคะ ที่ขยายอายุทำได้ถึงอายุ แปดสิบ ปี เพราะฉะนั้นหมดปัญหาคนที่อายุช่วงที่ หกสิบ ปีขึ้นไป เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถึง แปดสิบ ปี และยังมีรายได้ที่ต้องยื่นเสียภาษีอยู่ ก็อยากจะได้เบี้ยประกันตัวนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการลดหย่อนภาษีก็ทำประกันแบบนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบ ไอ อาร์ อาร์ เดี๋ยวกิ๊กขึ้น ไอ อาร์ ให้ดูนิดนึง กิ๊กลองเปรียบเทียบ ไอ อาร์ มาแล้ว ไอ อาร์ อาร์ จะสูงขึ้นกว่าแบบเดิมนะคะ ก็ ถ้าชอบแบบเดิมก็ได้นะคะทำภายถ้าอยากทำทันทำภายในวันที่ เก้า พฤษภาแต่ถ้าชอบแผนใหม่นะคะ เริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก นะคะ ไอ อาร์ อาร์ จะดีขึ้นนิดนึง ไอ อาร์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเรามาดูกิ๊กยกตัวอย่างให้นะคะสำหรับแผนประกันแผนเมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global ที่กิ๊กยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็คือเพศชายอายุ สี่สิบ ปีทำเมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global นะคะ เลือกทำทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาท วันนี้กิ๊กยกตัวอย่างมาให้เบี้ยประกันของคุณผู้ชายท่านนี้ที่อายุ สี่สิบ ปีนะคะชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ ทุนประกัน หนึ่ง ล้านชำระเบี้ยประกันเพียง เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ และเงินคืนระหว่างปีดังตารางด้านข้างนี้นะคะ เงินคืนทุกๆปี ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านบาท คุณจะได้รับเงินคืนปีละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเวลา เก้า ปี ตั้งแต่ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ เก้า รวม เก้าหมื่น แล้วนะคะ และในปีที่ สิบ คุณได้รับเงินครบกำหนดสัญญาที่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ในที่นี้ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เมื่อกี้รวมผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญานะคะ ก็คือตั้งแต่ปีที่ หนึ่ง ที่ได้รับคืนปีละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ไปจนถึงปีที่ สิบ รวมแล้วผลประโยชน์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของทุนประกัน ซึ่งก็คือได้รับรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ด้วยเบี้ยประกันที่คุณชำระไปปีเดียวเท่าไหร่นะคะ เบี้ยประกันคุณผู้ชายท่านนี้ชำระปีเดียวเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ และเมื่อคำนวณส่วนต่างนะคะ เรายังไม่คิดรวมเงินปันผลนะคะ คิดผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาได้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท เบี้ยประกันจ่ายไป เก้า แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนต่างก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับความคุ้มครองชีวิตไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นประกันชีวิตนะคะ ตลอดระยะเวลา สิบ ปี หากเกิดการเสียชีวิตหรือจากไปก่อนวัยอันควรนะคะ ผลประโยชน์ของแผนนี้จะคุ้มครองทุนชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันในที่นี้ก็คือกรณีจากไปก่อนวัยอันควรจะมอบเงินผลประโยชน์ให้กับทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์เป็นจำนวนอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท แล้วเรามาดูตัวอย่างเงินปันผลในปีที่ สิบ ที่คุณจะได้รับจากการลงทุนในอินเด็กซ์ตัวนี้ วันนี้นะคะกิ๊กยกตัวอย่างเงินปันผลนะคะ ตัวอย่างเคสแรกที่บอกไปก็คือยกไปว่าไม่ได้รับเงินปันผลนะคะ ก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยที่ชำระไปก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยกตัวอย่างเคสที่สอง กรณีเงินปันผลนะคะ ได้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจะได้เงินก้อนในปีที่ สิบ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะคะ รวมแล้วตลอดสัญญาคุณก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ นี่สำหรับผลตอบแทนตัวอย่างที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และกิ๊กมีตัวอย่างอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ตัวอย่างอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลที่คุณจะได้รับในปีที่ สิบ ก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท รวมผลประโยชน์ตอบแทนตลอดอายุสัญญา ถ้าอัตราผลตอบแทน อินเด็กซ์ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลประโยชน์รวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ อินเด็กซ์ ตัวนี้ย้อนหลังเป็นยังไง เดี๋ยวกิ๊กจะขึ้นตารางให้ด้านข้างเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่แผนนี้อย่างที่บอกแล้วว่าเหมือนกับ สิบทับหนึ่ง อันเดิม คือเราก็การันตีเงินที่จ่ายไปไม่หายไปไหนนะคะ เพราะว่าผลประโยชน์ทั้งๆที่ตัวอย่างเคสแรกนะคะ ก็คือไม่ได้เงินปันผล คุณก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยที่คุณชำระอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากคุณได้ผลประโยชน์เงินปันผลเพิ่มเติม ผลประโยชน์ตรงนี้ก็ยิ่งได้เพิ่มเติมนะคะ การันตีเงินไม่หายไปไหนเบี้ยประกัน เงินที่ได้อะค่ะ ไม่น้อยกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจแผนนี้นะคะ กิ๊กเปิดตัวนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะรีบเปิดเลยค่ะ เพราะว่าแผนนี้เปิดขายวันแรกวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก นี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ชื่อแผนว่าเมืองไทยสมาร์ท ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ชื่อแผนว่าเมืองไทย สมาร์ท ลิงค์ โปร สิบทับหนึ่ง Global นะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษี คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว คนที่เป็นนักลงทุนมือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ลงทุนด้วยตัวเอง ก็เลยต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนนะคะ เพราะเรามี Citi เป็นผู้บริหารใน Index ตัวที่เราเลือกมาลงทุนแผนนี้นะคะ ยังไงกิ๊กฝากชมคลิปถัดไปเป็น อี พี ต่อไปที่กิ๊กจะอธิบายละเอียดว่าทำไมเราต้องใช้ Index ตัวนี้ทำให้ทำไมเราต้องใช้ Citi มาบริหารและผลตอบแทนของแผนนี้ผลประโยชน์เงินปันผลเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด สนใจจะทำประกันแผนใหม่นี้นะคะ ก็ติดต่อกิ๊กได้จาก คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้นะคะ และหากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจอยากให้กิ๊กสรุปแบบประกันแผนไหนก็ตาม ก็ทักมาบอกกันได้นะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมประมาณไหนก็ทักมาบอกกันได้นะคะ และหากต้องการให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลอย่าลืมนะคะ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ และวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านผู้ฟังที่ผ่านมาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้ด้วยนะคะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ วันนี้กิ๊กขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ